ฟิตเนสเทรนเนอร์ไม่ใช่แค่คนสอนออกกำลังกายครับ แต่เขาคือผู้ที่จะทำให้คุณเปลี่ยนแปลงสุขภาพตัวเองไปตลอดชีวิตครับ คือหลายคนนะครับชอบคิดว่าเทรนเนอร์มีหน้าที่ในการแนะนำการออกกำลังกาย หรือว่าจัดโปรแกรมการออกกำลังกายให้ถูกต้องนะครับ คืออันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของอาชีพของฟิตเนสเทรนเนอร์ครับ แต่จริงๆแล้วครับอาชีพของฟิตเนสเทรนเนอร์เนี่ยคือผู้ที่สร้างแรงบันดาลใจครับให้เราหันมาดูแลสุขภาพ และเปลี่ยนวิธีคิดในการดูแลสุขภาพครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆว่าถ้าวันนี้คุณมีเป้าหมายในการออกกำลังกายคือการลดน้ำหนัก 10 กิโล ท้ายที่สุดครับเมื่อไหร่ที่คุณถึงเป้าหมาย 10 กิโลเนี่ยคุณก็จะหยุดที่จะทำมันเพราะคุณไปถึงผลลัพธ์ที่คุณต้องการแล้ว แต่ถ้าวันนี้เราเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ครับ เปลี่ยนเป็นการที่ว่าวันนี้เราจะออกกำลังกายเพื่อดูแลสุขภาพของเราให้ดีที่สุด แล้วให้น้ำหนักในการลด 10 กิโลเนี่ยเป็นผลลัพธ์หรือรางวัลที่เราดูแลตัวเองครับ ถ้าเรามีวิธีคิดในลักษณะแบบนี้ครับ เราก็จะสามารถดูแลตัวเอง และออกกำลังกายได้ไปตลอดชีวิตครับ